สวัสดีค่ะ ไปทำงานกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องยิ้ม ลงไลฟ์แล้วเหรอ พี่ไปตั้งแต่ กดไลค์ให้คนที่สาม ตั้งแต่สามวินาที สามนาทีแรก <chuckles> สวัสดีค่ะ ไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเลย อีกสองวัน เมื่อคืนพี่ก็เข้าไปนะ เข้าไปกดไลค์ให้ทุกคนเลยนะ กลับมาก็เข้าไปฟังเพลงสักแป๊บ ฟังใครอ่ะ พี่ พี่สมใจกับพี่ พี่ดาว พี่แดงแกไม่ได้ร้องเหรอเมื่อคืน Did you work last night? ใช่ใช่ พี่ทำงานเมื่อคืนค่ะเมื่อวาน ที่เราคุยกันอ่ะ พี่ยังไม่รู้เลย ตุ๊กเขาแท็กมาตั้งแต่หกโมงเช้า พี่ไม่ได้อ่านไง มาอ่านอีกทีก็หลังที่เราจบคุยกันจบอ่ะ เออ มาดู <coughs> เกือบไม่ทัน <laughs> ก็ไปประมาณนี้แหละเมื่อวานเนี่ย โอ้ย ไปก่อนหน้านี้สิบนาที ไม่รู้จะเลทหรือเปล่าวันนี้ อืม ทำงาน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยตรง setting ข้างล่างค่ะ ใช่ไหม ตรงไหน เดี๋ยวนะ setting มันเขียนว่าไง translation chat device language โอเค ใช่ไหม เปลี่ยนยัง โอเค เปลี่ยนละ อุ้ยเก่งนะเนี่ย เก่งกว่าพี่ตั้งเยอะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เสือเย็น พี่ยังไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลย ไปเที่ยวไหน เออ น้อยเนี่ยเหรอจะไปเที่ยวไหนกับเขาเป็น ไปทำงานค่ะพี่ พี่เสือเย็นสวัสดีค่ะจากน้องยิ้มนะคะ ไปทำงานไปทำงาน เห็นมาเมื่อวานแดดออกใช่ไหมแป๊บหนึ่งใช่ไหม วันนี้ฝนตกเมื่อคืนฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ ดังแรงมาก ตอนนี้ก็ยังฟ้าขมุกขมัวอยู่เนาะ ฟ้าขมุกขมัวมืดนะคะ เที่ยงครึ่ง เที่ยงสามสิบแปดนาทีฟ้าแบบ ฝนตกด้วยนะ ยังตกอยู่นะคะ เลิฟสามขอบคุณค่ะคุณ เทค เทคนิคคิดนะคะ หนูก็ หนูก็ หนูก็เหนื่อยฮะ ก็ก็เหนื่อยมากค่ะ พี่น้อยสวัสดีค่ะ คุณน้อย <laughs> จะอ่านว่า คุณอุไรสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่แวะ ที่แวะมาคุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะป้าหมิง สวัสดีคุณน้อย แอด ยิ้ม คุณน้อยเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุก ทุกคำอวยพรทุกกำลังใจนะคะ ทุกท่านที่ลงแวะลงมาทักทายนะคะ เห็นป้าหมิง ไปฟังเพลงนะ ป้าหมิงหนูยิ้มสวัสดีจ้าลูก จากแม่อุไรนะคะ ร้อนมาสองสามวันแล้วใช่ไหม ทางทางบ้านพี่เสือเย็นใช่ไหมร้อนมาสองสามวันแล้ว แบ่งแดดมาทางนี้ มั่งพี่เสือเย็น <laughs> ใช่ไหม บ้านเราเห็นแดดเห็นแดดเดือนละสักไม่กี่ชั่วโมงเนาะ วันนี้ก็ไม่มีแดดแล้วนะคะ มืด อากาศมืด แต่ว่าก็ยัง เห็นทางอยู่ แต่ว่ามืดก็ฝนตกค่ะฝนตก ตอนนี้ตกไม่แรงแต่ก็รินรินเนาะแต่เมื่อคืนน่ะตกหนักนะได้ได้ยินเสียงฝนอะตกหนักมาก คุณป้ามิงสวัสดีค่ะ จาก จากคุณอะไรนะคะ คุณอัศลาสวัสดีค่ะ ใครมั่ง น้อยสิปัจจัยให้ทุกคนยัง มีใครมาใหม่ไหม ไม่มีเนาะ อ๋อนี่ไงเทคนิค เทคนิคบอยนี่ไง เทค ที่ ที่เน็ก ไม่ใช่ ทรี เทน เท เทน ทรีเนคิด อ่านไม่ออก ไม่รู้เอาตัวไหนไปไปส่งกับตัวไหนก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมานะ เอาประแจนะ เดี๋ยวมันจะ คอมเมนต์มันจะหายนะ เดี๋ยวมันจะบล็อก คุณยิ้มสวัสดีครับ บรรเลงเพลง <coughs> พี่ราชัน อ๋อ นี่ราชัน เออ ใช่ใช่ พี่พี่อ่านแต่ภาษาอังกฤษข้างหน้า พักนี้ไม่ ไม่ทันคุณน้อย ร้องเพลง ใช่ไหมน้อยน้อยลงเร็วด้วยค่ะ อ่า คุณอุไรนะคะ แล้วก็ พฤหัสศุกร์เสาร์เนาะก็ไม่ได้ร้องด้วยเนาะทำงานนะคะทำงานกลับกลับถึงบ้านก็ดึกเนาะไม่อยากไปนั่ง ไม่อยากไปนั่งร้องอยู่เนาะ เหนื่อยด้วยอ่ะเพลียๆเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีเช่นกันจากคุณอุไรรักทุกจ้า คุณยิ้มสวัสดีครับ สาวิตรี คุณสาวิสาวิตรีเหรอคะ แอฝนตก หนึ่งแรงใจเด้อ ขอบคุณค่ะ โอ้ เสียงฝนใช่ใช่ฝนตกหนักมาก มืดเลยนะ ดีนะ เน็ตไม่หลุดฝนตก เอิ้นมาตก ศรีสะเกษแน่แม่นบ่ <laughs> ต้องการฝนไปใส่นาใช่ป่ะ สวัสดีเช่นกันจ้า คุณ อัศรา ผมสิปลูก บัก บักอือที่นี่ เห็นบ่ เพิ่งมีฝนใช่ไหม โอ้เฮียริ่งด้วยนะยิ้ม อ่า เหมือนคล้ายเกล็ดหิมะเลยนะ ลูกเห็บตกด้วยนะคะเนี่ย เห็บตกด้วยเนาะ นิดๆ ที่เวลอะ ช่วงเดือนนี้ก็มีนะ มี มี snow นะคะ ไม่รู้ปีไหนเนาะ เดือนกุมภามี snow เฉยเลย มาพอได้เห็นนะคะที่เนี่ย เหมือนกับ เหมือนกับ <chuckles> เหมือนกับอะไรประจำปีอะค่ะ ปีหนึ่งจะหนหนึ่งอะไรเงี้ย เด้อ ตกมาเป็น เป็นระลอก ระลอกอะค่ะ เหมือน เหมือนกับอะไรอะ ฝนวิ่งอะ เหมือนฝนมันวิ่งอะค่ะ ไปแล้ว เสียงดังมาก ๆ ตกหนัก คุณน้อยค่อยไปนะ ใช่ ใช่ค่ะ มันไปไม่ได้ รถมันเยอะ ค่อย ๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ คงสดชื่นน่าดู ใช่ ฝนใช่ไหม ฝนที่บ้านน้อยมันตกทุกวันนะคุ อ่า คุณราชัน บ้านน้อยตกทุกวันเลยฝนอะ เดี๋ยวฝน บางวันแดด วันนั้น บางวันก็แดดดีเนาะ น้องยิ้มเนาะ บางวันก็แดดดีอะ บางวันก็ฝน แต่ฝนมันจะเยอะกว่าแดดเนาะ วันนี้รถติดนะ ทำไมมันติดก็ไม่รู้อะ ออกช้าด้วยวันเนี้ย รถติด <chuckles> ไม่รู้จะถึงที่ทำงานกี่โมง ขอตัว อาบน้ำก่อน ลาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า คุณวิวไลนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอ อินโทน คุณอุไรราชันสวัสดีครับ จากคุณราชันนะคะ อัสราราชัน ไร แต่ก็ดีอย่างนะ พูดถึงอะ ทำงานต่อก่อนนะคะพี่น้อย จ้า ตามสบายค่ะน้องยิ้ม พูดถึงอะก็ดีนะ ที่เราพ่วงๆกันนะคะ เข้าไปบ้านไหนก็ได้ยินเสียงกันหมดเลยเนาะ เสียงไง ร้องเพลงอะค่ะ ไปฟัง เพิ่งจะถึงไอ้นี่เอง ห้าสิบแล้วอะ <chuckles> สี่สิบนาทีจะทันไหมอะ ตามสบาย ลูกค้าเข้ายังอะ เน็ตหมุนหรือเปล่า ไฟอันนี้มันกระพริบ ออกช้าไปได้ป่ะเนี่ย รถติดเลย ไม่ ไม่หลุดนะ ไม่หลุด เข้าสี่โมงค่ะ วันนี้ใช่ไหม สวัสดีคุณพันธนารักษากิจนะคะ สวัสดีค่ะ จับใส่ประแจหมดเลยนะ อือหือ เราจะเบ้าแมคโดนัลด์ละ เข้าฮัฟฟาเวสละ ตรงเนี้ยน้อยไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่า ฮัฟฟาเวสอำเภอน่ะหน้าอำเภอ เมื่อวานขึ้นกี่รอบอะเมื่อวานรู้สึกจะสองรอบแต่สามสี่โหลด <laughs> เมื่อวาน มันขยันตกจริงๆอ่ะเนี่ยตกแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่นะ กินข้าวอิ่มมันยังไม่กินน้ำเลยอ่ะลืม เก็บบงเก็บบ้านแล้วลืม กินอะไรอ่ะกินผัดไทยอ่ะเมื่อคืน พ่อครัวที่ร้านเชฟที่ร้านเขาทำผัดไทยให้คืน กินตอนเช้า ไปกินตอนเที่ยง หวังว่ามันจะไม่หลุดนะคะ หลุดไหม ถ้าหลุดบอกหน่อยด้วยนะ น้อยไม่เติมน้ำมันด้วยนะเดี๋ยวขากลับค่อยเติม